สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิก ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็เป็นเดือนแห่งความรัก ชาวราศีพิจิกก็มักจะมีอุปนิสัยที่ลึกลับ มีโลกส่วนตัวสูง แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ไพ่ชุดแรก The Chariot King of Pentacles Ace of Cups ในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนแห่งความรัก ชาวราศีพิจิกก็จะอยู่ในสภาวะที่ ลุยเอาการเอางานเป็นอย่างหนัก โดยที่ว่าคุณได้ไพ่ใบแรกเป็นรูปขุนพลที่นั่งรถม้าเทียมด้วยสฟิงค์ขาวกับดำ ซึ่งคุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจไปที่เรื่องของการงานการหาเงินหาทอง ซึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี มีเงินทองเข้ามาให้คุณจับจ่ายใช้สอย มีชีวิตที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายในช่วงนี้ คุณอาจจะได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในสายงานของคุณ หรืออาจจะ ได้รับการไว้วานให้ทำงานอะไรต่างๆเนี่ยกับผู้ใหญ่ที่อยู่ในครอบครัวของคุณ ซึ่งมันก็เป็นงานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถคุณเป็นอย่างมาก ชุดที่สอง The Moon ไพ่เก้าดาบ และหกดาบ คุณจะมีความวิตกกังวล หรือว่ามีความเครียดค่อนข้างสูงกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ซึ่งมันก็อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว อาจจะมีการเจ็บป่วย กระทันหัน ซึ่งอาจจะเป็นการป่วยหนัก อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้บ้าง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ปัญหาเหล่านี้ คุณก็เหมือนกับเอาอยู่อ่ะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ หกดาบในตำแหน่งที่หก ซึ่งมันเป็นลักษณะของดาบที่อยู่บนเรือแล้วก็ลอยออกไปมีคนค้ำถ่อ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะ คลี่คลายไปได้ด้วยดี ชุดที่สาม The Fool สามเหรียญ และ สองถ้วย ไพ่ได้เตือนว่าในการที่จะทำอะไรในช่วงเนี้ย คุณเนี่ยค่อนข้างจะใช้ชีวิตแบบชิวๆเดินหน้าลูกเดียวแล้วก็ทำอะไรก็ รีบร้อนไม่ค่อยจะตึกตองสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนไม่กลัวปัญหาอุปสรรค แต่ว่าไพ่ก็บอกว่าชะลอชะลอไว้บ้างเพื่อที่ว่าคุณจะได้ คิดตึกตองซะก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้จ่ายเงินทองเนี่ยสำหรับคนโสดในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งก็อาจจะ ได้พัฒนาเป็นคู่ครองคนรักได้ ก็ดูๆกันไปสำหรับคนที่มีครอบครัวก็ยังนับว่ามีความสุขในครอบครัวเป็นอย่างดี ตำแหน่งที่สิบ The Magician ไพ่ใบนี้แสดงถึงว่าตัวคุณน่ะ นับว่าเป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาดเฉลียวในตัวเองเป็นอย่างมากคุณมีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ที่ดีสามารถคาดการณ์สิ่งต่างๆได้ค่อนข้างจะแม่นยำเพราะว่าในภาพเนี่ยมันจะเป็น คนใส่ชุดแดง มี infinity อยู่บนศีรษะแล้วก็บนโต๊ะก็จะมีทั้งเหรียญถ้วยไม้เท้าแล้วก็ดาบซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์ของสรรพสิ่งในโลกเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่าง ดีในช่วงระยะเวลานี้สรุปภาพรวมของชาวพิจิกในช่วงครึ่งแรก กุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักปีหกแปด ชาวพิจิกก็จะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งแล้วก็บุกบั่นฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการหาเงินหาทองเข้ามาสู่ตัวคุณเอง คุณมีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่ท้าทายความสามารถ คุณจะมุ่งมั่นแล้วก็ลุยไปข้างหน้าแบบไม่ค่อยจะหวั่นเกรงสิ่งใดแล้วเรื่องเด่นๆสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้ก็คือคุณอาจจะพบคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาแล้วก็มีสิทธิ์พัฒนาเป็นคู่ครองคนรักได้ แต่สิ่งที่คุณควรระมัดระวังก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพ ความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวซึ่งถ้าไม่ดูแลให้ดีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณปวดเศียรเวียนเกล้าขึ้นมาก็ได้
การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ การที่เราจะเชื่อถือสิ่งใดๆ ก็ขอให้เราใช้สติใช้ปัญญาในการตรึกตรองว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะก่อให้เกิดผลด้านดีกับตัวเราหรือไม่อย่างไร ชีวิตของคนเราก็จะสั่งสมบุญกุศลและกรรมเก่ามาแตกต่างกันไป ดังนั้นเมื่อกงล้อแห่งกาลเวลาหมุนเวียนเข้ามา บางคนที่สั่งสมบุญบารมีมาเยอะก็จะมีความสุขความเจริญมีโชคลาภ ใครที่ มีการสร้างเวรกรรมหรือมีกรรมเก่าติดตัวมาเยอะ แล้วถึงเวลาที่กรรมจะแสดงผล บางอย่างมันก็ก่อให้เกิดความทุกข์ใจความเดือดร้อนใจ และเกิดเรื่องไม่ดีไม่ดีขึ้นมามากมาย ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เป็นเสมือนหนึ่งการเติมบุญ เติมกุศลเข้ามาสู่ตัวเรา และยังเป็นการเติมทานบารมี เพื่อที่จะมาช่วยหนุนนำทุเลาเบาบางปัญหาอันเกิดจากเคราะห์กรรมที่จะเข้ามาสู่ตัวเราให้เบาบางลงไป ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อที่จะเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่อง เสริมสติ เสริมสมาธิ เสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดลางดีหรือลางร้าย พร้อมถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจจะสืบค้นหาพระคาถาเดิมๆที่จะเอาไว้สวดท่องเสริมมงคลกับชีวิตของท่าน ก็ลองเข้าไปเลือกดูในคลิปวิดีโอเดิมๆที่ทางช่องได้ลงไว้ได้เลยนะครับ ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อันเป็นปีมะเสงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีความสุขความเจริญกันยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ